ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
รอบนี้ต้องขอ
มา
ใช่ไหม
ลุยกันต่อครับ เอฟ ซี
พูดด้วย
ฝั่งนี้แถวที่สามเสร็จแล้วนะครับผม ด้านนู้นพี่นายก็ขึ้นแถวสุดท้ายนะ แถวที่สี่ ส่วนด้านนู้นพี่เอกก็ขึ้นแถวที่สี่แถวสุดท้าย ซึ่งด้านนี้พี่บ่าวก็เริ่มขึ้นแถวแรกนะครับผม ลุ้นว่าเราจะปิดงานสำเร็จไหมเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเสิร์ฟปูนก่อน เหมือนปูนทีมงานจะเริ่มลดลงแล้ว ไป โหลูกผมก็นู่นนะฮะ
เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอ
ไม่ยอมนะ พ่อขออนุญาตอันนั้นก่อนลูก พ่อขอก่อน
ชาตินี้บ่แม่นอาย
โอ้โห
นี่
ไม่ยอมคนนี้ก็ไม่ยอม
สองพ่อลูกนี่ก็สุดยอดเลยทุกท่าน เอายอ ป้าลุงเอกจะออกมาสวยก็เพราะน้องๆหนูๆทุกคนช่วยกันนะ
หนูไปฝั่งนู้นหนูไปฝั่งนู้น
สุดยอดเลยทุกท่าน กินแล้วก็มีความสุข
เดี๋ยว
ออกมา
คนก็
ว่า
ทำงานกันเต็มที่
รอสวัสดีครับ
หนูทำฝั่งนั้นนะ
ก็ใกล้ ท้องฟ้าไปด้วยนะทุกท่านอย่าดูผมนะดูท้องฟ้าดูต้นข้าวนะครับเนาะ ดูทุ่งหญ้าดูอะไรไปนะครับ ผมไม่น่าดูแล้วตอนนี้ สภาพไม่น่าแล้ว ล่าสุดเพลงก็มา
อีกหนึ่งนาทีเนาะ
โอ้ กำลังหาอยู่ขอบคุณครับโอ้สุดยอดเลย
ของเสิร์ฟ
อย่างนี้สิ
เอาตักมานิดนึงตักมานิดนึง นิดเดียวใหญ่หกนะลูก โอ้ตักเป็นด้วยเหรอ พอแล้วอันนี้พอตักเอง พอแล้วครับโอเคครับ
อ่ะแถวสุดท้าย เอฟ ซี แถวนี้จะเป็นแถวที่ดีที่สุดเลย
โอ้ยบ่อยังมีอยู่นะ
มีอยู่
หนูตักมาไว้ฝั่งเดียวกันนะลูก
มา เอฟ ซี
เอามาฝั่งเดียวกันเลย เนี่ยทีมช่างของพวกเราก็ ลุยงานกันอยู่นะฮะ มีลุ้นครับแบบนี้ อันนี้กี่โมงแล้วเอ่ย นี่ก็ เกือบจะสี่โมงแล้วเนาะ
เอาหมดปูนก็พอพอแล้ว
เอาแค่หมดปูนนะพี่บ่าวเผยแล้วครับ เอฟ ซี ก็อาจจะได้
พัก ผ่อนพักผ่อน
อ่ะฮะ
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นหมดปูนก็พอพักผ่อนกัน
ลุ้นว่าหมดปูนนี้จะพอหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี
ว่ากัน งั้นคุณทำคนเดียวนะ
ว่า โอ้จะนอนนี่เลยนะ
ผมจะนอนนี่แหละ
ใช่
ผมจะนอนเป็นเพื่อน
ปินนายโพธิเผยคืนนี้จะนอนที่นี่
เฮ้ย จะนอนแบบทำปูนทำโอเลย
ทำโอทีนะวันนี้
อ่าไอ้ยา ยอดเลย
อย่าดื้อนะลูก
สมัยตอนที่ผมทำโรงงานอ่ะสองวันไม่ได้นอนเลยนะ
อ่า โรงงานอ่ะนะ
ใช่ทำโอทียิ่ง ยิ่งเราไม่ออกกะมันชั่วโมงโอทีเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น
ดูนะสิลูกชายลูกชายสนุกใหญ่เลย
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ด้านนู้น
ใช่จากชั่วโมงละสี่สิบขึ้นเป็นชั่วโมงต่อไปห้าสิบชั่วโมงต่อไปหกสิบ
กี่วันนะ
สองวันไม่นอนเลย
โอ้ย
เสาร์อาทิตย์
ผมก็นึกว่าจะ
ถึงว่าไปดูคลิปเก่าๆเหมือนขอบตาดำแปลกๆ
เหรอ
ผมมาสามเดือน
เหรอ
อืม
คุณเล่นยาหรือเปล่า
ไม่ใช่ทำงานนี่แหละทำโอ้นี่แหละคุณเล่นตรงเล่นยาเลยคุณบ้าเหรอ
เหรอ
เออ
สองวันนี้ผมไม่ไหวแล้วนะ
สามเดือนอ่ะไม่ได้นอนอ่ะ
นี่ฮะลุยกันอยู่นะ
นะ
โอ้เหมือนพี่นายปูนจะหมด
น่าจะ
เอฟ ซี
เหลืออยู่นิดหน่อย
เดี๋ยวผม
ครับผม
ไปเอาปูนให้พี่นายก่อน
นะฮะ
มาดิโก้ไม่ดีนี่
ก็คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเนาะ
โก้ มาเอาให้เดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสวัสดีคร
ไปเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า
ับ มีงานกันอยู่นะ
ตรงนี้วางเสียง
ตรงนี้เหรอได้อยู่ เช็คดูดิ
อายุ
ปูนนี่สุดยอดเลย
สุดยอด
เติมเรื่อยๆ
ตัดดีๆนะลูก
โอ้ยตีมือตัวเอง
ลากลากลากปูนมาก่อน
สุดยอดเลยตีมือตัวเองด้วย
เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขนอิฐมาเติมก่อนนะสิ สักฝั่งนี้อีกกี่ก้อนเลย ประมาณสองก้อนด้านนู้น
พูดกันไป
ตอนนี้เหลืออีกสองสี่ห้าห้าก้อน
เจ๊ ครูลงบ่าวแล้วนะครูลงบ่าวหรอก ไอ้จิโก้ จิโก้มาจิโก้
เรียบร้อยครับ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง เนี่ยสิ
เอาให้หมดเลยเลยนี่นะ
ปูนก็เหลือสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาให้หมดเลยเอาให้หมด
ถังประมาณถังครึ่ง
เอามาเลยกัปตัน
เออ
เออเอาให้หมดเลยปูนมัน
เดี๋ยว
ไปปูนไป
กระเทินบ่
มันเดินยังถึงเวลา
ยังบ่ถึงเวลาบ่
เออให้มันล่มได้ล่มลมตกตัวนี้สักหน่อย
โอเคครับผม แดดร่มลมตกกันเนาะเอา
อืม
ได้นะครับ เอฟ ซี
การขึ้นบ้านใหม่ก
ตรงนี้
็
ผู้หลักผู้ใหญ่มานะครับ
เป็นความเชื่อเราที่สืบทอดกันมานะครับผมเป็นเคล็ดเป็นเพื่อสร้างความสิริมงคลให้กับผู้อยู่อาศัยนะทีนะ
เพราะว่า
เป็นเคล็ดลับนะเป็นเคล็ดที่สืบทอดกันมา
วันนี้นะครับจะเป็นการขึ้นบ้านใหม่เนาะเข้าเข้านอนนะฮะบ้านบ้านหลังนี้นะฮะ
ครับ บ้านผมจะเชื่อว่าสร้างปุ๊บต้อง ทำพิธีขึ้นบ้านบ้านใหม่ก่อน
เดี๋ยวก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มากัน
แล้วก็ให้เจ้าของบ้านนอนก่อนสามสามคืนนะครับ และ ก่อนที่เราจะมานอนมานอนมาใส่นะครับต้องทำพิธีนี้ก่อน
ล้มนะอย่าน้องวิ่งตามนั่นน่ะน้องวิ่งตามนะไม่วิ่งตามพี่ตันนะล้มนะลูก
เหลือถังสุดท้ายปูน เดี๋ยวก็จะเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ครับ ทำพิธีกันเนาะเพราะคืนนี้พี่
เดี๋ยวผมก็รอเดี๋ยวขอรอ
พี่จะต้องนอนที่นี่นะครับ เอฟ ซี
เราก็ห้ามเอา เอาเด็กมานอนด้วยนอนคนเดียวนะ
อืม
เอาเราก็เมียเลย
เหรอก็ลูกผมก็ได้ไหมล่ะเออได้อยู่
นอนกับเมียเลย
เอากิ๊กมาไม่ได้นะ
นอนกับเมียเลย
พลังพลัง
พออยากเพื่อคิดเมียแก้วเขา
เราห้ามทำอะไร หรือเปล่า
เดี๋ยวเอาปูนให้หมดนะครับ
ทำอะไรมานอน
ฮะ
ปูนเหลือแค่ถังสุดท้าย
นอนบนเฮือนบ่
พี่บ่าวก็เริ่มเคลียร์พื้นที่แล้วด้านนู้น
นอนบนเฮือนก็ได้ได้ตายแล้ว
นี่ก็เป็นพ่อของพี่นายนะฮะ
ไป ตอนแรกก็รอกับเมียก่อน
มา ร่วมแสดงความยินดีวันนี้ก็จะมีเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรกันนะฮะบริเวณนี้
เป็นผู้หาเมียเป็นผู้เก็บ
นะครับตามประเพณีเนาะ เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะพี่พี่เอก
ขึ้นบ้านเลย
ขึ้นบ้านใหม่เนาะ
เออ
อ่าวันนี้ก็จะเป็นวันขึ้นบ้านใหม่นะของบ้านพี่เอก
ง่ายนะเบ้
นะครับตามประเพณี
ใน เบ้เต้นเข้าในที่เฮาในเลย
นะ
เออ
ยังไงก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ